สำหรับใบเล็กนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตร ส่วนใบใหญ่ค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนติเมตร สำหรับใบใหญ่เราจะขึ้นที่โซ่ สามสิบ บวกหนึ่ง แล้วก็ใบเล็กก็จะเป็น ยี่สิบสาม บวกหนึ่งค่ะแต่วิธีการถักก็เหมือนกันนะคะ ให้เราถักโซ่ไป ยี่สิบสาม บวกหนึ่งนะคะ เราจะสาธิตเป็นไซส์เล็กค่ะ อันนี้นับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้เราถักโซ่ครบ ยี่สิบสาม บวกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการถัก single crochet หรือ X ลงในโซ่หลักที่สองนะคะ หลักที่สองอยู่ตรงนี้ค่ะ ทำการถัก X ไป หนึ่ง สอง เราเรียกว่า V ก็คือการถักสองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ หรือ two single crochet ที่เหลือเราจะทำการถัก X หรือ single crochet นะคะ เรียงไปเลย เรียงไปทุกหลักค่ะ V ต่อมาก็ถัก X เรียงไป ยี่สิบเอ็ด หลักนะคะ หลักสุดท้าย หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะถักไป สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม สัญลักษณ์ที่เราใช้จะเป็นตัว W นะคะ ก็คือการถักสามครั้งในหลักเดียวกัน หลักถัดมาค่ะ ถักเรียงไปเลยนะคะ ถัก X หรือ Single Crochet ค่ะ ถักเรียงไปเลย หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ ตอนที่เราขึ้นงานเราถักไปแล้วสอง เราจะถักอีกหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ ทำการเชื่อมเพื่อปิดงาน ด้วยการถัก slip stitch หรือ C จบแถวที่หนึ่งค่ะ แถวที่สอง ให้เราถักโซ่ขึ้นไปสอง หลังจากนั้นนะคะ พันหัวเข็มแทงเข้าไปที่หลักแรกนะคะ แล้วก็ทำการถัก double crochet หรือ F เราจะถักแบบนี้นะคะ เรียงไปจนจบแถวค่ะ ไม่มีการเพิ่ม ตอนนี้นะคะเราถักเรียงมาเรื่อยๆแล้วค่ะ หลักสุดท้ายตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นงานเราถักไปแล้วนะคะ สอง หนึ่ง สอง เราจะถักตรงนี้นะคะ เป็นหลักสุดท้าย อันนี้เป็นรอยเชื่อมนะคะ ห้ามถักเด็ดขาด ถ้าถักมันจะกลายเป็นสี่ทันทีเลยค่ะ เชื่อมปิดงานด้วยการถัก slip stitch จบแล้วนะคะสำหรับแถวที่สอง แถวที่สามวิธีการถักก็จะเหมือนกับแถวที่สองนะคะ ให้ขึ้นงานด้วยการถักโซ่สอง การถักโซ่สองนะคะ จะช่วยอุดช่องว่างค่ะ กระเป๋าจะได้ไม่เป็นรูนะคะ แล้วก็ถัก double crochet ค่ะ ถัก double crochet หรือ F ทุกหลักเลย ไม่มีการเพิ่มนะคะ ถัก double crochet ห้าแถวค่ะ ตอนนี้ถักครบห้าแถวแล้วนะคะ ให้ถักโซ่ไปสามนะคะ หลังจากนั้นพันหัวเข็มแล้วก็ข้ามสองหลักให้แทงลงในหลักที่สามตรงนี้ค่ะ หลักที่สามเราก็จะถักเป็น double crochet ก่อนนะคะ ครั้งแรก แล้วก็ถักโซ่ไปสอง หลังจากนั้นเราก็จะถัก double crochet นะคะ อีกครั้งหนึ่งลงในหลักเดิม ข้ามสองนะคะ ถัก double crochet หนึ่ง โซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet ที่หลักเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เชื่อมไปที่ double crochet หลักแรกค่ะ ตอนที่เราถักตรงนี้นะคะ เวลาที่ตัดไหมเนี่ยให้ปล่อย ปล่อยชายยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราถักตัวดอกไม้เนี่ยเราจะเอา เส้นเส้นนี้ค่ะพาดเข้ามาด้วย เหตุผลเพราะว่าเวลานั้นนะคะเราก็จะทำการดึงค่ะ คือตัวดอกไม้มันอาจจะแบบอยู่แบบนี้ ถักโซ่ขึ้นไปสามนะคะ หลังจากนั้นถัก double crochet ไป ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อถักครบห้าแล้วนะคะ ให้ทำการเชื่อมไปที่ double crochet หลักแรกค่ะ ถักโซ่สอง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการถักอันที่สองต่อค่ะ อันนี้เราจะจับพาดนะคะ เราจะปล่อยชายไหมเอาไว้ยาวนิดนึงนะคะ เผื่อดึงค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปสาม หลังจากนั้นนะคะ ถัก double crochet ค่ะ แต่ละช่องนะคะ ถักลงไปสามหลัก ต่อมานะคะ ช่องนี้ วิธีการนะคะตรงนี้เราจะหาจุดกึ่งกลางนะคะ ให้นับแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็คือกึ่งกลางค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กึ่งกลางนะคะ มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ